แสงแห่งสยามแม่ของแผ่นดิน ตื่นตาโชว์โดรนสุดอลังการ ไฮไลท์งาน วิจิตรเจ้าพระยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จับมือพันธมิตร ชวนชมปรากฏการณ์แสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่แห่งปี วิจิตรเจ้าพระยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด แสงแห่งสยามแม่ของแผ่นดิน เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สำหรับพื้นที่จัดกิจกรรมวิจิตรเจ้าพระยาในปีนี้ประกอบด้วย สิบห้า จุดสำคัญบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่สะพานพระราม แปด ถึงสะพานพระราม สาม โดยแต่ละจุดจะสะท้อนอัตลักษณ์ของพื้นที่ผ่านแนวคิดและเทคโนโลยีแสง สี เสียงที่แตกต่างกัน อาทิ สะพานพระราม แปด นำเสนอภายใต้แนวคิด พระมหากรุณา สายธารา สู่รามา แปด ถ่ายทอดความงดงามของสายน้ำผ่านการแสดงเลเซอร์ประกอบ Light and Sound ค่ะ วัดอรุณราชวราราม จะแสดงภายใต้แนวคิด Dawn of Siam อรุณรุ่งแห่งมหานครสยาม เนรมิตแสงยามค่ำคืนให้เปล่งประกาย ดังอรุณรุ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ วัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร กับแนวคิด Lamp of Kindred Spirit ทำประทีปแห่งกัลยาณมิตร พร้อมการแสดง Light and Sound และสื่อผสมสุดพิเศษ และไฮไลท์ห้ามพลาดที่สะพานปฐมบรมราชานุสรณ์หรือสะพานพระพุทธยอดฟ้า กับการแสดงโดรนสุดอลังการกว่า ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลำ ภายใต้แนวคิด แสงแห่งสยามแม่ของแผ่นดินค่ะ ถ่ายทอดเรื่องราวพระราชกรณียกิจต่างๆ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ท่านได้ทรงถ่ายทอดและส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น จนไทยเป็นไทยที่เป็นปึกแผ่น และเป็นชาติไทยที่เข้มแข็งค่ะ นอกจากนี้ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้ายังมีการจัดแสดงภายใต้แนวคิด Threads of Glory สายใยแห่งความรุ่งเรือง ถ่ายทอดเรื่องราวของประเทศไทยในฐานะแผ่นดินแห่งความสงบสุขและความร่วมใจของผู้คน ผ่านศิลปะแสงสีและเสียงที่ผสานผ่านเทคโนโลยี
ลงบนโครงสร้างสะพาน
ด้วยม่านสกรีนตาข่าย เพื่อสะท้อนให้เห็นภาพวัฒนธรรม ความรุ่งเรือง และเรื่องราวความสามัคคีของสังคมไทย ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ซึ่งสะพานแห่งนี้ได้กลายเป็นเส้นทางเชื่อมอดีต ปัจจุบันและอนาคตค่ะ โดยการแสดงโดรน ห้าร้อย ลำ จัดแสดงวันที่ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน และวันที่ ห้า สิบสอง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันละ หนึ่ง รอบเวลา
ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
และการแสดงโดรน หนึ่งพัน ลำ จะแสดงวันที่ เก้า สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน และวันที่ หก สิบสาม ยี่สิบ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด วันละหนึ่งรอบเวลา
ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
สำหรับงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปด นาฬิกา ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา รวมระยะเวลา สี่สิบห้า คืน ผู้สนใจสามารถไปรับชมกันได้ค่ะ